โอ้โหแม่
ครับ
เหลือแต่มือ
ใช่เหลือแต่มือโดนตัดหมดเลยแหละ
เริ่มเกลียดพม่าขึ้นมาแล้ว
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย
เนี่ยตัดหมดทุกอย่างเลยอะ
โอ้โหตัดหมดเนาะ
อืม
ไม่เหลือแม้แต่องค์เดียวเลย
เนี่ย
นี่พูดจริง
ใช่สมัยก่อนน่ะ
ไม่เหลือแม้แต่องค์เดียวเลย
พม่าบุกแล้วก็ เผาเมือง
พม่ามันบุกเข้ามาได้เหรอ
เผาสมัยก่อนเขาทำสงคราม
มันบุกเข้ามาได้เหรอ
อืม
ดูดิ ไม่เหลือ ครับ
อืมพักก่อนเนี่ยเห็นไหม
เอาแมป
ถูกตัดหมดเลย
อืม
เนี่ย
เขาอุตส่าห์ค่าสร้างอย่างดี
ใช่สมัยก่อนสวยสวยงามมากเลยนะ
สร้างแบบสวยมากเลยนะ สร้างแบบสวยแล้วดูไอ้พวกนี้มาทำดิ
อืม
ดูดิ
เนี่ยแหละ
มือแขนขาอุ๊สวย
เนี่ยแต่ก็ยังเหลือประวัติศาสตร์นี่ขึ้นไปตรงนี้มันจะมี
อ๋อนั่นไงต้นโพ
ใช่
มันมันเกาะกันอย่างนั้นอ่ะ
แล้วเกาะสวยด้วยนะไม่ปิดหน้าพระพุทธรูปเห็นไหมของศักดิ์สิทธิ์อะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ
อ๋อ
ถ้าเป็นอย่างอื่นรากรากก็จะต้องปกคลุม
อ๋อ อันนี้ หัวพระพุทธรูปใช่ไหม
ใช
ที่ไอ้พวกพม่าตัดอ่ะ
่ ใช่ แต่เห็นไหม Amazing ไหมรากไม่ปกคลุมหน้าเลย
อยากถ่าย
อยาก